ถ่ายทอดวิชาวาร์ปโค้ช ซึ่งเป็นกระบวนการ ของการ ตื่นรู้ ของจิตใต้สำนึกในโลกยุคใหม่ที่เราเรียกว่า New Normal ในเวอร์ชันที่ 2.0 แน่นอน การโค้ชคืออะไร หรือที่เราเรียกกันว่า coaching มันหมายถึงกระบวนการของการจูนจิตของการถ่ายทอด ประสบการณ์ ที่จะต่อยอดความสำเร็จบางคนอาจจะหมายถึงการโค้ช ที่หมายถึงการปลดล็อกความคิด ปลดล็อกสิ่งที่มันติดค้างอยู่ภายในใจของเรา หลายคนก็อาจจะหมายถึงการ เชื่อมต่อความสำเร็จที่เหนือกว่าไม่ใช่ความสำเร็จเพียงแค่ความมั่งคั่งร่ำรวย ไม่ใช่ความสำเร็จเพียงแค่การครอบครอง หรือการที่จะ ใช้ชีวิตแบบคนที่สามารถสร้างตัวสร้างฐานะจนประสบความสำเร็จ ในโลกนี้เท่านั้นแต่มันหมายถึงการใช้ชีวิต การโค้ชที่ผมใช้คำว่าวาร์ปโค้ชเนี่ย มันคือการกระตุ้นการตอบสนองของจิตเหนือสำนึก Super Consciousness ที่เริ่มต้นจากการเคลียร์จิตใต้สำนึก และจากนั้นก็เกิด process ใหม่ที่เขาเรียกว่าการ mindset การต่อวงจรของความสำเร็จ โดยล้างชำระล้างขยะ หรือสิ่งที่มันปนเปื้อนอยู่ในความทรงจำของเรา หรือบางครั้งอาจจะหมายถึงสิ่งที่มันคอย รบกวนใจเรา มนุษย์เรามักจะติดยึดอยู่กับอดีตกับประสบการณ์ที่ผ่านมาหรือเกิดขึ้นในชีวิตของเราแต่มีหลายคน ที่สามารถก้าวข้าม ความผิดหวังความล้มเหลว แล้วในที่สุดเขาก็สามารถที่จะไปปีนหรือ บรรลุถึงเป้าหมายที่เขาปรารถนาได้มันคือความสำเร็จความสำเร็จคือ สิ่งที่สวยงามความสำเร็จคือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนบนโลกนี้ปรารถนาความสำเร็จคืออะไร คือยาวิเศษ ที่ทำให้คน ค้นพบความสุขหรือความอุดมสมบูรณ์แต่มีความสำเร็จจำนวนไม่น้อยที่มันต้องดิ้นรนที่มันต้องยื้อแย่ง ที่มันต้องแข่งขัน ที่มันต้อง พยายามที่จะ เอาตัวรอดให้ได้แต่ความสำเร็จในกระบวนการของการวาร์ปโค้ชเนี่ย มันอาจจะเป็นความสำเร็จที่มัน ละเมียดละไมกว่า มันลึกซึ้งกว่า ดังนั้นตอนที่เราเป็นโค้ชหรือเป็นคนถ่ายทอด ให้กับโค้ชชี่หรือคนที่มาโค้ชกับเรา หรือแม้แต่เราจะมากลับมาโค้ชตัวเองเนี่ยมันก็คงเป็น เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนั่นหมายถึงความสุขุม ความเยือกเย็น ความสงบ และความตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ที่จะไม่ให้ค่าความสำคัญ สิ่งที่เราต้องหลงไล่ล่า ในแบบของคน ติดยึดกับอยู่กับโลกวัตถุ หรือเงินตรา จนกลายเป็นคนที่เป็นทาสของโลกมายา แต่วันนี้เราลองเปลี่ยนวิธีคิด รวยด้วยมีความสุขด้วยสำเร็จด้วยแล้วก็สามารถที่จะ แบ่งปัน สามารถที่จะ ใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุขสมัยนี้เราอาจจะใช้คำว่า fulfill ใช้ชีวิตให้ผู้คนได้กล่าวขานใช้ชีวิตก็เป็นตัวอย่าง เป็นโมเดลเหรอ เป็นอะไร เป็นซูเปอร์ฮีโร่ เป็น supernatural เป็นมนุษย์พันธุ์ใหม่ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถที่จะ ถ่ายทอด แสดงผลลัพธ์ ให้ผู้คนทั่วโลกได้เห็นว่าเราสามารถสำเร็จและรวยได้ด้วยความสง่างาม ด้วยความอะไร ด้วยความภาคภูมิใจ ทำให้คนในครอบครัวทำให้พ่อแม่ทำให้มิตรสหายของเราทำให้ผู้คนที่เขา รู้จักเราเขามีความภูมิใจในตัวเรา นั่นหมายถึงการ สร้างตัวตนหรือสร้างกระบวนการที่เราเรียกว่าการวาร์ป ที่เป็นอิสระจากความคิดเก่าที่สามารถทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถที่จะ สำเร็จและร่ำรวยได้ โดยไม่ต้องใช้วิธีการแบบเดิมๆที่เรามักจะติดยึดอยู่กับการ เอาตัวรอดให้ได้ หรือแข่งขันยื้อแย่ง หรืออาจจะหมายถึงการ ทำอะไรต่ออะไรที่เรารู้สึกว่าเราต้องใช้เรี่ยวแรง มากมายที่ทำให้เราสูญเสีย จิตวิญญาณสูญเสีย แก่นแท้ของความเป็นชีวิตของความเป็นมนุษย์ของเรา นะแลกกับเงินเพื่อแลกกับ ความร่ำรวยความสำเร็จเรายอมสูญเสียยอมทำทุกอย่างอันนี้ไม่ใช่ความสำเร็จในแบบของการวาร์ปโค้ดในแบบของกระบวนการของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ในโลกยุคใหม่ แต่กระบวนการที่เราจะเรียนรู้ร่วมกันนั้นหมายถึงการใช้ชีวิตอย่าง สง่างาม ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ไม่แทนที่จะมาหาคุณค่าหาความหมายกับชีวิต สิ่งสำคัญคือการมาสร้างคุณค่าและความหมาย ให้กับชีวิตของเราต่างหากและกระบวนการนี้เป็นวิทยาศาสตร์ ฟิสิกส์ควอนตัมคือเป็นกระบวนการที่สามารถ ถอดสมการ ยืนอยู่บนพื้นฐานของ logic หรือเหตุผล สามารถที่จะแจกแจงสามารถที่จะถอด root ถอด อะไร ถอดกระบวนการของ mindset ที่เรียกว่าโปรแกรมจิตได้อย่างเป็นวิทยาศาสตร์ได้อย่าง step by step ซึ่งแน่นอนในเวอร์ชัน 2.0 เนี่ยสิ่งที่ผมบอกก็คือคนที่เป็นโค้ชเนี่ย คุณหรือผมเนี่ยที่ตัดสินใจว่าจะมาค้นคว้ามาศึกษากระบวนการของการ จูนจิตหรือวาบตัวเองสู่ความสำเร็จแบบไม่มี limit เนี่ย มันก็ต้องเริ่มต้นจาก อะไรจากการยอมรับ ที่จะใช้ชีวิตแบบไม่เหมือนเดิมที่จะสลายตัวตนที่จะละทิ้งตัวตนเก่าที่จะออกจากโลกสมมุติและเข้าสู่ความจริงในระดับของควอนตัมนั่นคือเราจะเป็นในสิ่งที่เราเลือกและสิ่งที่เราเลือกจะทำให้เราเป็นในสิ่งที่เราได้เลือกไปแล้วเราเป็นสิ่งนั้นและเมื่อสิ่งนั้นเป็นเราเราจะพบกับสิ่งที่มันมีคุณค่า ถ้าสิ่งนั้นคือสิ่งที่มันเริ่มต้นจากการ อุทิศตัวเองเริ่มต้นจากการโฟกัสกับมันเริ่มต้นจากการใช้ชีวิตแบบเต็มคาราเบลหรือว่าสุดหัวใจของเราแน่นอนกระบวนการของการโค้ชเนี่ย มันต้องเริ่มต้นจากทัศนคติที่เราเรียกว่า positive thinking เป็นผู้ฟังที่ดีโค้ชเนี่ยต้องเป็นคนที่มีความ ละเอียดอ่อน ช่างสังเกต แล้วที่สำคัญก็คือไม่ด่วนสรุป ไม่ตัดสินคน ยอมรับในความแตกต่างของมนุษย์ แม้แต่ความแตกต่างของตัวเองเราก็ต้องเรียนรู้ เราก็ต้องยอมรับ เราอาจจะเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้แต่สิ่งที่โค้ชจะต้องทำอย่างแรก คุณจะต้องทำอย่างแรกเมื่อคุณตัดสินใจที่จะมาเป็นโค้ชหรือมาโค้ชตัวเองนั่นก็คือคุณจะต้องกล้า คุณจะต้องกล้าเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของคุณ คุณจะต้องกล้าจูนตัวเอง ทุกๆวัน ที่คุณมีชีวิตอยู่ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึง ก่อนนอน นั่นหมายถึงคุณจะใช้ชีวิตทุกๆวินาที ทุกๆโมงยาม ทุกๆวัน หรือทุกๆสัปดาห์ ทุกช่วงเวลาแบบเต็มที่กับตัวเองเต็มที่กับชีวิต มันคือการระดมสมอง มันคือการสั่นสะเทือนคลื่นความถี่ที่มันเหนือกว่าแทนที่จะอยู่ใน beta wave ซึ่งเป็นคลื่นความถี่ที่มันเต็มไปด้วยความว้าวุ่น ความกดดัน ความสับสนหรือความ อะไร ความรู้สึก บีบอะไรบีบคั้น เราต้องสลายความรู้สึกแบบนี้ขั้วลบเหล่านี้ออกไปให้หมดเลย ไม่อยู่ในร่องน้ำเดิม ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกที่เราเรียกว่า fulfill กับตัวเองยิ้ม มองใครคนนั้น ที่เรารู้ว่าเขาสุดยอดที่สุดทุกเช้า สื่อสารกับเขาที่เรียกว่า self talk การเป็นโค้ชก็คือการต้อง self talk กับตัวเองทุกๆวัน ตื่นขึ้นมาแล้วก็มองกระจกหรือดูโทรศัพท์มือถือ record บันทึก หน้าตารอยยิ้มแรกของเราในเช้าวันนี้ ความรู้สึกแรกที่เรากำลังสื่อสารกับตัวเองซึ่งผมทำกระบวนการนี้ทุกๆวันติดต่อกันมาหลายปี บอกรักตัวเองมั่นใจในตัวเขานายแน่มาก คุณเป็นคนที่เก่งที่สุดคุณเป็นคนที่พร้อมที่จะเรียนรู้และใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าที่สุดเลิกทำตัว เลิกทำตัวเป็นน้ำชาล้นถ้วย และใช้ชีวิตแบบคนที่มีชีวิตชีวากระตือรือร้น พร้อมที่จะพุ่งทะยาน ไปสู่ความสำเร็จที่มีเป้าหมายที่ชัดเจน นั่นคือการมีวินัย นั่นคือการลุกขึ้นมา แล้วก็โปรแกรมจิตทุกวันที่เราเรียกว่าการ self talk พูดกับตัวเองมองไปที่โทรศัพท์มือถือแล้วบันทึก record ทุกวันเลยตื่นขึ้นมามองกระจกแล้วบอกกับตัวเองว่าวันนี้เราจะ ใช้ชีวิต ด้วยความ ประณีต ด้วยความละเอียดอ่อนด้วยความสุขุมทุกๆนาที ใช้มันอย่าง นักลงทุน ใช้มันอย่างคนที่กำลังเทรดหรือว่าเล่นหุ้น คนที่ใจเย็นพอที่จะรอจังหวะ ที่จะรอโอกาสเพราะชีวิต ทุกๆชีวิตทั้งคุณและผมต่างมีจังหวะที่ มันสอดคล้องที่จะทำให้เรา ก้าวไปข้างหน้าสู่ความสำเร็จ ได้อย่างชัดเจน กฎที่สำคัญที่สุดสำหรับการโค้ชตัวเองหรือการเป็นโค้ชหรือการไปโค้ชคนอื่นนั่นก็คือ มันต้องเป็นคนที่ positive เลยข้อที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งก็คือ ข้อที่หนึ่งในเวอร์ชันนี้ก็คือ คุณต้อง positive thinking จริงๆ คุณต้องรู้สึกว่าแม้แต่ ปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ก็มีมุมมองที่ทำให้คุณมองเห็นสิ่งที่ดีทำให้คุณขยันขึ้น ทำให้คุณเอาใจใส่ขึ้นทำให้คุณโฟกัส กับสิ่งที่มันเผชิญอยู่ทำให้คุณ ลุกขึ้นมากล้าหาญที่จะเอาชนะ บททดสอบ คิดบวกคิดในมุมที่ต่างกันแทนที่คุณจะมานั่งฟูมฟายเสียใจรู้สึกหงุดหงิดกับชีวิตคุณต้องรู้สึกว่าคุณพร้อมแล้วที่จะทำให้มันดีกว่าเดิมคุณพร้อมแล้วที่จะเรียนรู้บทเรียนหรือความล้มเหลวที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณคุณพร้อมแล้วที่จะเอาชนะความคิดของคุณเอาชนะใจตัวเองคุณพร้อมแล้วที่จะใจเย็นนิ่ง สงบ สุขุม และเยือกเย็น ที่จะออกจากกับดัก หรือออกจากหลุมพรางหรือแม้แต่สิ่งที่คุณเผชิญอยู่ที่เรียกว่าสถานการณ์ที่มันบีบคั้น โค้ชมีความรู้สึกบวกบวก positive ในข้อที่1ข้อที่2ก็คือคุณต้อง beautiful กับชีวิตคุณต้องรู้สึกสวยงามชีวิตมันเต็มไปด้วย ความรู้สึกดีๆกาแฟหนึ่งแก้วชาหนึ่งถ้วย ได้เดินเหยียบ ดินเหยียบหญ้า สัมผัสน้ำค้างบน ยอดหญ้าในยามรุ่งอรุณสัมผัสแสงอาทิตย์แสงแรกที่ตะวันสาดส่องลงสู่พื้นพิภพ สัมผัสสายลมแห่งชีวิตที่ทำให้คุณรู้สึกถึงการมีสติอยู่กับลมหายใจ เห็นไหมข้อที่2คือ beautiful รู้สึกทุกอย่างดีไปหมด สิ่งที่เกิดขึ้นบางครั้งอาจจะ มันไม่เป็นดังที่เราคาดหวังไว้แต่เรากลับรู้สึกบวกๆรู้สึกว่ามันทำให้เราต้อง ฮึดสู้มันทำให้เรามี สติสัมปชัญญะมากขึ้นมันทำให้เราควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีขึ้นมันทำให้เรามีสติมากขึ้นมันทำให้เราสงบและเยือกเย็นขึ้น ทั้งหมดนี้คือ Beautiful ในข้อที่2สำหรับเวอร์ชัน 2.0 เนี่ยและในข้อที่3ก็คือคุณต้อง love คุณต้องมีความสุขคุณต้องรักคุณต้องเข้าใจชีวิตคุณต้องเข้าใจโลกใบนี้ คุณต้องเข้าใจความจริงของมนุษย์ นั้นการเป็นโค้ชก็คือการ ทำใจให้มันเป็นอิสระ รับรู้รับฟัง แต่ไม่ไปอยู่ในอารมณ์นั้นไม่ไปโศกเศร้า ไม่ไปรู้สึก ฟุ้งซ่านหงุดหงิดกับชีวิต คุณยิ้ม คุณมีสติ คุณร่าเริง คุณมองโลกในแง่ดีแล้วคุณก็มี love ในข้อที่3ก็คือคุณมี love คุณรู้สึกคุณ เต็มไปด้วยความเข้าใจเต็มไปด้วยความเมตตา เต็มไปด้วยความปรารถนาดีเต็มไปด้วยความจริงใจอันนี้กลายเป็นสปิริตกลายเป็นสิ่งที่ทำให้คุณแบบเป็นที่รัก ทำให้คุณมีเสน่ห์ ทำให้คุณได้รับการ ยอมรับทำให้คุณมีคุณค่าขึ้นด้วยการให้คุณค่ากับตัวคุณเอง นั้น love ในข้อที่3นี่สำคัญและพอข้อที่4เนี่ย คุณจะรู้สึกถึงชีวิตที่มันเหนือกว่า Beyond มันทุกอย่างมันหมายถึงไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของคุณบวกลบคูณหารคุณก็จะรู้สึกว่าคุณจะอยู่ใน flow ตลอดเวลา คุณจะใช้ชีวิตแบบ slow life อย่าเร่งรีบ อย่าวู่วาม อย่าร้อนรน อย่าใช้ชีวิตแบบ กระสับกระส่าย อย่าใช้ชีวิตแบบคนที่สะลึมสะลือ คุณจุดไฟในตัวเองคุณวาบตัวเองทุกๆวันด้วยการมีสติอยู่กับลมหายใจ ในข้อที่4คือการมีสติมากขึ้นอยู่กับลมหายใจ ในข้อที่4นี้คุณจะกลายเป็นคนที่ ละเอียดกับทุกเรื่อง ช่างสังเกต รู้จักการ รอคอย หรือสร้างความสมดุลรู้จักคำว่า concentrate มันไม่ กดดันมันไม่เข้มงวดกับตัวเองมากเกินไปแต่มันคือความสมดุลที่เกิดขึ้นจากการเป็นมนุษย์คนหนึ่งคุณต้องโค้ชตัวเองก่อนคุณต้องเปลี่ยนชีวิตของคุณก่อนคุณถึงจะไปโค้ชคนอื่นแล้วก็ไป สร้างกระบวนการที่จะเปลี่ยนชีวิตคนอื่นดังนั้นในเวอร์ชั่นที่2เนี่ย 2.0 เนี่ย คุณต้องช้าลงคุณต้องใจเย็นลงคุณต้องละเอียดและคุณก็ต้องรู้จักการรอคอย เหมือนนักเล่นหุ้นเหมือนนักเทรด ทองเขาจะต้องมีจังหวะที่ดีที่สุดเขาถึงจะเข้าไปซื้อเข้าไปขาย เขาจะต้องเลือก อะไรเลือกช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่เหมาะสมซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาในการรอคอยกันหลายๆชั่วโมงกันเป็นวันๆกันกลายเป็น เทคนิค ที่เราจะเก็งกำไรหรือสามารถที่จะมีชัยต่อธุรกิจหรือ งานหรือชีวิตที่เรากำลังเป็นผู้ ลิขิตชีวิตของเราด้วยตัวเราเองดังนั้นกระบวนการของการ ว่าโค้ชเนี่ย การเป็นโค้ชเนี่ยมันเป็นการ เติมไฟให้กับชีวิต และคนที่เราจะต้องโค้ชทุกๆวันเนี่ยไม่ใช่ coaching ที่มาหาเรา แต่มันคือตัวเราที่ต้องโค้ชตัวเองก่อน ที่ต้อง active ต้องมี action ด้วยข้อที่ 6 อาจจะหมายถึง action action ก่อน action ก็คือคุณต้องลุกขึ้นมาทำอะไร ลุกขึ้นมาเปลี่ยน ข้อจำกัดของคุณให้กลายเป็นอะไรเป็นชีวิตที่ไม่มี limit ลุกขึ้นมาสร้างความเป็นไปได้ลุกขึ้นมาสร้างความจริงของคุณเป็นความจริงที่คุณรู้สึกว่ามันมีคุณค่า ความจริงที่ทำให้คุณตระหนักรู้ในชีวิตของคุณ อย่างแท้จริงความจริงที่คุณรู้สึกว่าว้าวที่สุดกับชีวิตวันนี้ทุกๆลมหายใจ ตอนที่คุณเข้าใจชีวิตตอนที่คุณ action ในข้อที่7 reaction ที่จะออกมามันก็จะกลายเป็นผลลัพธ์ที่คู่ควรกับคุณ คุณจะเป็นที่รักคุณจะได้รับการ ยอมรับจากคนอื่นคุณเป็นผู้ฟังที่ดีการเป็นโค้ชคือการเฝ้าสังเกต ตั้งคำถาม สร้างกระบวนการของความรู้สึกที่ทำให้เขารู้สึกเขาไว้วางใจเราอย่างแรกคือคุณต้องไว้วางใจตัวเองก่อนข้อที่7หรือ8เนี่ย คุณต้องเป็นคนที่แบบคุณต้องรู้สึกว่าคุณมีคุณค่า คุณต้องไม่ด้อยค่าตัวเองคุณต้องไม่เอาตัวเองไป อะไร ไปติดยึด กับความคิดหรือคำพูดของคนอื่นหรือเป็นคนที่ หยุมหยิม คิดเล็กคิดน้อยเจ้าอารมณ์ขี้บ่น คุณต้องเป็นคนที่นิ่ง สงบ มีสติ แล้วก็มีอารมณ์ขันมีความสุขข้อต่อไปอาจจะหมายถึงอารมณ์ขัน มองโลกในแง่ที่แบบเข้าใจโลก ถึงแม้สถานการณ์ที่มันเลวร้ายถึงแม้การเผชิญกับบททดสอบบทเรียนบางอย่าง ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ มันอาจจะกระแทกกระทั้นรุนแรงจนทำให้คุณ ถึงขั้นโซเซ ถึงขั้น เหน็ดเหนื่อยถึงขั้นหมดเรี่ยวแรงแต่คุณจะต้องมี กำลังใจคุณจะต้องฮึดสู้ คุณจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่ากริด คือความทรหดใช่ พวก ตำราทางจิตวิทยาเขาบอกความสำเร็จของคนนี้มันต้องมีกริดกริดที่แปลว่าความ ทรหด ความอดทนอาจจะหมายถึงความเข้มแข็งเอาจริงเอาจัง ทั้งหมดนี้คือคุณสมบัติของโค้ช แล้วก็มองเห็นโลกแบบตามความเป็นจริงอ่ะ อย่าไปอยู่ในดรีมอย่าไปอยู่ในความฝัน อย่าไปติดยึดอยู่กับ ความเชื่อของคุณว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้คุณต้องมองโลกอย่างคนที่แบบ Unlimited อ่ะ ไม่มีขีดจำกัดอ่ะ ไม่ตัดสินว่าสิ่งที่ coachee มันเล่าให้เราฟังหรือเขากำลังเผชิญน่ะมันต้องเป็นอย่างที่เราเชื่อหรือสิ่งที่เราคิด หาทางออกร่วมกัน ด้วยการนำเสนอ process กระบวนการทางเลือก ทางที่1ทางที่2ทางที่3ทางที่4ทางที่5ให้กับคนที่มาโค้ช เมื่อเขาไว้วางใจเราเมื่อเขาเปิดใจกับเราเมื่อเขายอมรับเราเมื่อเขา confirm ตัวเราเมื่อเขา เชื่อมั่นในตัวเรา สิ่งที่เราต้องทำก็คือทำยังไงให้เขากลับมาเชื่อมั่นตัวเองทำยังไงให้ coachee หรือคนที่เรากำลังโค้ชเนี่ยเขาเห็นคุณค่าของตัวเขาเองเขารู้สึกถึงพลัง ที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาไม่ใช่พลังของโค้ชแต่มันเป็นพลังที่ถูกซุกซ่อนอยู่ในระดับ subconsciousness ในระดับของจิตใต้สำนึกของเขาที่มันถูก จุดเป็นเปลวไฟให้ลุกโชนขึ้น เป็นดวงวิญญาณที่มันลุกโชนขึ้นเป็นจิตใต้สำนึกที่มันกำลังตื่นจากความหลับไหลไงหน้าที่ของโค้ชคือปลุกเขาให้ตื่นขึ้นจากความหลับไหลปลุกดวงวิญญาณของเขาให้เอาชนะข้อจำกัด ออกจากอารมณ์หรือความรู้สึก ที่ตัวเองรู้สึกผิด รู้สึกผิดพลาด ออกจากความรู้สึกบางอย่างที่มันทำให้เขา เว่นเว้อหรือติดกับชีวิต ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขากำลัง ติดกับอยู่กับอดีตอยู่กับการลงโทษตัวเองอยู่กับความคิดเก่าๆที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขา ไม่ได้มีคุณค่าเขาไม่ได้เก่งอย่างที่เขาพยายามที่จะรู้สึกเปลี่ยนความรู้สึกนั้นพลิกขั้วนั้นพลิกขั้วอารมณ์นั้นและสร้าง อะไรสร้าง story สร้างกระบวนการสร้างสิ่งที่มันเป็น real ความจริงที่ทำให้เขาเห็นความจริงว่าคุณเก่งอยู่แล้วคุณสุดยอดอยู่แล้วนะและคุณคือสิ่งนั้นที่จะทำให้คุณก้าวข้ามผ่านบททดสอบหรือบทเรียนที่ล้มเหลวเพราะว่าความล้มเหลวที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ ทุกคนบนโลกใบนี้ ล้วนเป็นที่มาและหนทางของความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับชีวิตของมนุษย์ทุกคนในที่สุดถ้าเขายังไม่เลิกถ้าเขายังไม่ล้มกลางคันไม่ล้มเลิกกลางคันถ้าเขายังยึดมั่นเขายังใช้สติปัญญาที่ยิ่งใหญ่เขายังใช้หัวใจที่สุดยอดของเขาในที่สุดความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นโค้ชมีหน้าที่ที่จะสร้างพลังงานอันนั้นมีหน้าที่ที่จะกระตุ้นใส่ อะไร ใส่ เชื้อเพลิง ให้ดวงวิญญาณของเขามันลุกโชนขึ้น โค้ชมีหน้าที่ที่จะตั้ง ปลอบประโลม ชี้ให้เขาเห็นถึงชีวิตที่เขามองข้ามหรือมองคนละมุมแทนที่จะมาลงโทษตัวเองใช้ชีวิตแบบรู้สึกผิด กับการเรียนรู้ที่จะยอมรับบท เรียนบททดสอบหรือความล้มเหลวหรือความผิดพลาดแล้วก็แปรสภาพ เปลี่ยนความรู้สึกเปลี่ยนความรับรู้นั้นให้กลายเป็นพลังให้กลายเป็นอาวุธ ให้กลายเป็น บทเรียนที่มีค่าบทเรียนที่ ราคาแพงเพื่อเขาไต่เต้าไปสู่ความสำเร็จด้วยความล้มเหลวนั่นแหละจะนำพาเขาไปสู่ความสำเร็จที่สุดยอดที่สุดนี่คือกระบวนการของการวาร์ปโค้ชซึ่งเราจะถ่ายทอดสัญญาณกันอีกครั้งหนึ่งในตอนที่3เวอร์ชันที่3และแน่นอนคุณ กำลัง กำลังลุกขึ้นมา เพื่อ จุดเปลวไฟในชีวิตของคุณให้ลุกโชนขึ้นเพื่อเปลี่ยนโชคชะตาชีวิตของคุณเพื่อลิขิตชะตาชีวิตของคุณและนี่คือกระบวนการของการวาร์ปโค้ชวิธีการที่เราจะเป็นโค้ชเพื่อโค้ชตัวเราเองหรือเริ่มต้นที่จะแบ่งปันประสบการณ์ที่จะไปโค้ชคนอื่นเพื่อให้เขาได้ค้นพบ เพื่อให้เขาได้ค้นพบ ประสบการณ์ที่สุดยอดเช่นเดียวกับเรานั่นคือการปลุกไฟในหัวใจของเราให้ลุกโชนขึ้นและเป็นประกาย ของชีวิตให้สว่างไสว ไปชั่วนิรันดร์มันเริ่มต้นจากคุณมันเริ่มต้นจากผมมันเริ่มต้นจากเราทุกคนที่จะเปลี่ยนโลกภายในของเรา ให้มันเจิดจรัสให้มันเจิดจ้าโลกภายนอก ไม่มีวัน ที่จะควบคุมหรือว่าครอบงำคุณได้ ตราบเท่าที่โลกภายในของคุณตื่นขึ้นและค้นพบแสงสว่างอันยิ่งใหญ่นี้ด้วยตัวเองมันคือการเปล่งประกายปลดแอกตัวเองจากความรู้แจ้งในชีวิตจากการค้นพบศักยภาพลึกลับของ จิตใต้สำนึกและเตรียมตัวเข้าสู่สุดยอดประสบการณ์ของ Super Natural สุดยอดมนุษย์พันธุ์ใหม่ที่คุณสามารถค้นพบความสำเร็จนั้นได้ด้วยตัวเองอย่างแท้จริง